สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม P.Pattaya นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ริมโขงฮะนะฮะที่เขตของอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งไทยนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้าม คือประเทศลาวนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ตำแหน่งที่ หลักกิโลของนาคาฮะตอนนี้ฮะก็เขียนว่านาคานะครับ นี่เป็นรูปพญานาคเห็นไหมครับ แล้วตอนนี้เขากำลังขยายเส้นทาง เส้นนี้จากเชียงของ นะฮะเข้าจากเชียงแสนเข้าเชียงของครับคุณผู้ชมครับ ส่วนข้างบนนี้ก็คือเนี่ยฮะนาคาทอผ้าลายโบราณ นะครับ อยู่ติดถนนเลยครับคุณผู้ชมครับ ถ้ามีโอกาสผมจะพามาเที่ยวนะครับ นี่นะฮะสวยงามครับสูงมากเลยครับพอทำถนนนี่กำลังสร้างทางนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะ นาคา เชียงของกิโลเมตรที่0นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะครับผมจะพามาดูเลาะริมโขงนะครับ ฝั่งไทย นี่ฮะ โอ้โห นี่แหละฮะมีแก่งตรงกลางฮะแก่งหินนะครับนี่ธงชาติไทยนะครับ ตามผมไปเรื่อยๆนะครับ ภาพสวยๆมาก สวัสดีนะครับ